การดำเนินโครงงานคุณธรรมเพื่อเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ โครงงาน ออมดี ชีวีมีสุข น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านท่าก่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 5 ในปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจประเทศไทย เกิดชะลอตัวจากการระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้เกิดการว่างงานขึ้น เป็นจำนวนมาก รายได้ในครัวเรือนจึงลดลง แต่ในขณะเดียวกัน นักเรียนส่วนใหญ่มีพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินอย่างไม่เห็นคุณค่า ไม่มีเหตุผล ฟุ่มเฟือย ทั้งที่ยังไม่มีความสามารถหารายได้ได้ด้วยตนเอง จึงส่งผลให้บิดามารดา ผู้ปกครอง ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูมากขึ้นโรงเรียนบ้านท่าก่อได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและหลักธรรม โภควิภาคสี่มาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา จัดให้มีโครงงานออมดี ชีวีมีสุข น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการบริหารจัดการการใช้จ่าย มีทักษะและเป้าหมายที่ชัดเจนในการออม เห็นคุณค่าของเงิน รู้จักการใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันส่งผลให้เกิดการดำเนินชีวิตในอนาคต เป็นคนที่มีคุณภาพวัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการบริหารจัดการการใช้เงิน 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักกระบวนการออม สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการออม ปัญหา นักเรียนมีพฤติกรรมการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เช่น ซื้อขนมและของเล่น โดยไม่รู้จักการออมเงิน สาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยง ปัจจัยภายใน นักเรียนขาดการตระหนักถึงความสำคัญของการออมเงิน และนักเรียนมีค่านิยมในการใช้จ่ายแบบผิดๆปัจจัยภายนอก เนื่องจากบริเวณรอบโรงเรียน และภายในโรงเรียนมีร้านค้า ซึ่งมีขนมของเล่นมากมาย ทำให้นักเรียนเกิดอยากซื้อ ชักชวนเพื่อนไปซื้อ วิธีการดำเนินงาน นักเรียนร่วมกันศึกษาปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน และร่วมกันหาแนวทางการแก้ปัญหาที่พบนั้น นักเรียนร่วมกันนำเสนอแนวทางการแก้ไข ริเริ่มโครงงาน ออมดี ชีวีมีสุข น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการตั้งคณะกรรมการชั้นเรียนเพื่อรับเงินฝาก โดยนำหลักธรรมโภควิภาคสี่หลักการแบ่งทรัพย์โดยจัดสรรเป็น 4 ส่วน ส่วนที่ 1 เอเกนะโภเค พุนเชยะ 1 ส่วน ใช้จ่ายเลี้ยงตน เลี้ยงคนที่ควรบำรุง และทำประโยชน์ ส่วนที่ 2 และ 3 ปะโยกัมมัง ทวีหิชะเย 2 ส่วนใช้ลงทุนประกอบการงาน ส่วนที่ 4 จตุทันจะนิทา เปยยะ 1 ส่วน เก็บไว้ใช้ในคราวจำเป็น การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 หลักการ 2 เงื่อนไข 4 มิติ ด้านความพอประมาณคือการใช้จ่ายอย่างพอดี ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผลคือการใช้จ่ายในสิ่งที่มีความจำเป็น เช่น อุปกรณ์การเรียน ซื้ออาหารเช้าหรืออาหารเที่ยง ไม่ซื้อของทานเล่นหรือของเล่นที่ไม่มีประโยชน์ การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คือการมีความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการ การใช้จ่าย โดยนำหลักธรรมโภควิภาค 4 มาปรับใช้เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด โดยผู้รับผิดชอบโครงงานจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจกับเพื่อนๆ น้องๆ เช่น ความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักธรรมโภควิภาค 4 ความหมายของการออม เพื่อที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาในการเชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนการใช้จ่าย และเพื่อให้เกิดคุณธรรม ที่จะต้องเสริมสร้างให้นักเรียนทุกคนประกอบด้วย มีความตระหนักเห็นในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความภาคเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ซึ่งจะส่งผลให้ลดรายจ่ายในครอบครัว นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการออม และคิดวางแผนอย่างรอบคอบ และรู้จักการบริหารจัดการการใช้เงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในตนเอง นักเรียนรู้จักกระบวนการออมเงิน สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนสรุปผลที่ได้จากการทำโครงงาน ออมดี ชีวีมีสุข น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1. นักเรียนรู้จักการใช้เงิน 2. นักเรียนรู้จักกระบวนการออมเงิน สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการออมเงิน